Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News
เรื่องของการดึง F1 มาแข่งที่ไทยค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเดือนมีนาคมท่านได้หารือผ่านการประชุมทางไกลแบบออนไลน์นะคะกับนายสเตฟานโน โดเมนิกาลีซึ่งเป็น CEO บริษัท Formula One หรือว่า F1 Group นั่นเองนะคะซึ่งผู้บริหารของ F1 เนี่ยแสดงความสนใจประเทศไทยแล้วก็หารือถึงรายละเอียดความเป็นไปได้ของสถานที่ในการจัด Street Race จนกระทั่งท่านเดินทางมาที่ไทยในช่วงเดือนเมษายนเพื่อที่จะมาหารือกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็หวังว่าการเดินทางมาที่ไทยของทาง CEO บริษัท Formula One นะคะก็จะได้มีการรับทราบข้อมูลแล้วก็สำรวจศึกษาเส้นทางแล้วไทยก็ได้แสดงถึงศักยภาพในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน Formula One ซึ่งรัฐบาลไทยพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เลยค่ะทางฝั่งของนายสเตฟานโน โดเมนิกาลีนะคะซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท F1 เนี่ยท่านบอกว่าหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะทำงานร่วมกันแล้วก็จะได้บรรลุเป้าหมายได้นะคะนี่ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยช่วงของวันที่ 19 พฤษภาคมในช่วง 13 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของเมืองมิลานที่อิตาลีนะคะในโอกาสที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเยือนอิตาลีท่านก็หารือกับผู้บริหารของ Formula One Group หรือว่า F1 นี่แหละซึ่งเป็นผู้ถือสิทธิ์การแข่งขัน FIA Formula One World Championship ท่านได้ไปเยี่ยมชมสนามแข่งรถนะคะสนามออโตโดโมเอนโซ เอดิโนเฟอร์รารีที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีนะคะแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้ของการจัดการแข่งขัน F1 ในประเทศไทยซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์สำคัญของรัฐบาลที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ย้ำอีกครั้งว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องไปคุยกับ Formula One Group เพื่อที่จะดึง F1 มาแข่งที่ไทยจากการหารือประเทศไทยเรามีโอกาสและศักยภาพที่จะจัดการแข่งขัน F1 ทั้งแบบ Race Circuit หรือ Street Road Circuit เพราะว่าโดยเฉพาะในกรุงเทพที่มี ทัศนียภาพที่สวยงามในส่วนของการจัดการแข่งขันจะต้องมีการปรับปรุงก่อสร้างต่อเติมทั้งปรับปรุงถนนให้รองรับการแข่งขันได้การสร้างที่นั่งชม Pit Stop การติดตั้งโครงสร้างพื้นฐานด้านอิเล็กทรอนิกส์และดิจิตอลก่อให้เกิดการจ้างงานจำนวนมากเกิดรายได้และเกิดการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานเพราะทั้งหมดจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างทีม F1 และผู้ประกอบการไทยเช่นเดียวกันกับการจ้างงานทั้งแบบ temporary แล้วก็ full time ที่จะมาทำงานในอุตสาหกรรมมอเตอร์สปอร์ตนี้รวมไปถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านของการบริหารจัดการการวางแผนกลยุทธ์การจัดกิจกรรมต่างๆซึ่งจะเป็นประสบการณ์ระดับโลกที่คนไทยจะเข้าถึงได้ซึ่งโดยปกติมันเข้าถึงยากนะคะถ้าเราไม่ได้มีการจัดการแข่งขัน F1 เนี่ยคงจะเข้าถึงยากเลยแหละ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงกรณีนี้เหมือนกันนะคะว่านอกจากจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศและสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับไทยแล้วยังเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศให้มีชีวิตชีวาทำให้คนต่างชาติเนี่ยรู้จักประเทศไทยมากขึ้นดึงเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเข้าประเทศและนอกจากนี้การแข่งขัน F1 อาจจะสร้างแรงบันดาลใจและการเรียนรู้ให้กับทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษาของไทยนำไปสู่การพัฒนาทักษะทางวิศวกรรมยานยนต์ต่อไปค่ะ
Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News